สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KPJ Family นะคะ เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น อากาศร้อนๆอย่างนี้เราจะไปที่ไหนกันครับพ่อจุน
พูย่า
โอเค เราจะไปพูลวิลล่า
หัว แข็งหัว
ไม่ใช่
พูลวิลล่าที่ไหนนะพูลวิลล่าที่ไหนนะ พูลวิลล่าที่ไหนนะ
หัวหิน
ฮะใช่ป่ะจะไปไหนบอกไหนบอกพ่อสิบอกเพื่อนๆที่พ่อจุนจะไปไหน
ไปไหนบ้าง
พูลวิลล่าหัวหิน
พูลวิลล่าหัวหินโอเคไปเราออกเดินทางกัน
เดี๋ยวเรา โอเค ไปเลย let's go
โอเคระหว่างการเดินทางนะครับเราก็แวะมาทานอาหารกันที่ร้าน กบซีฟู้ดนะครับตัวนี้จะอยู่ที่คลองโคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านนะครับคือที่เนี่ยเรามากันประจำนะครับ ผ่านจะไปชะอำหรือหัวหินนะครับเราก็จะแวะมาทานอาหารกันที่นี่ตลอด นะครับร้านเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับอาหารออกไวอาหารอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรารีวิวอาหารที่เราสั่งมาทานกัน
มันบอกว่า ธีมเบาๆเบาๆ
แต่งตัวเบาๆเหรอ
ให้แต่งตัวเบาๆ เบาของมันกับกูไม่เท่ากัน
เบาสิ
เบาแล้วนะ
ดูตัวนิดเดียวเองเบาไหมเนี่ย
ก็เบานะเออ บางๆ ไม่หนักกระเป๋า
เออ
ไม่หนักกระเป๋า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พักกินข้าวกันที่คลองโคนนะคะ ซึ่ง พูลวิลล่าที่เราจะไปวันนี้ ที่ชะอำนะคะ ก็คือมันจะมีสี่ห้อง ซึ่งสี่ห้องเนี่ยวิวจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเราไปกันสี่ครอบครัว และเพื่อความเท่าเทียมและความเป็นธรรมของเรานะคะ เราจะมาจับฉลากเลือกกันว่า กรุ๊ปไหนครอบครัวไหนจะได้ห้องไหนนะคะ ซึ่งห้องแต่ละห้องนะคะ ทุกคนห้องหนึ่งมันจะเป็น เตียงหกฟุตหนึ่งเตียงมีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีวิวทะเลด้วยนะคะ ส่วนห้องที่สองเนี่ย จะเป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียง แล้วก็ห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ กับห้องสามแล้วก็มีวิวทะเล ส่วนห้องสามเนี่ยจะเป็นเตียง ห้าฟุตสองเตียง ห้องน้ำใช้ร่วมกันกับห้องสอง ห้องห้องเนี้ยจะไม่มีวิวนะคะ ไม่เห็นวิวทะเล และห้องสี่ ห้องสี่จะมีเตียง สามจุดห้า หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงห้าฟุตหนึ่งเตียง และก็มีห้องน้ำในตัว แต่ว่าไม่เห็นวิวเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันว่า กรุ๊ปไหนครอบครัวไหนจะได้ห้องไหน ซึ่งถ้าใครได้ห้องไหนแล้ว ไม่ต้องงอแงนะคะ ไปดูค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาจับฉลากเลือกบ้านนะคะว่า เราจะได้ห้องไหน เดี๋ยวส่งตัวแทนเป็นเด็กๆของแต่ละหลัง
อ่าดูซิว่าใครจะได้ห้อง
สี่คน
ที่ดีสุดและก็บ๊วยสุด
ไปค่ะพ่อจน
โอนอยออกโอนอยออกโอนอยออก
อ่ะหนึ่งคน หนึ่งคน
อ่ะ
อ่ะน้อง
เอาไป
อันนี้บ้านบ้านนี้ใครจับ
สองคนอันเนี้ยไป
สองคน
สาม
อ่ะน้องน้องเนียอันนี้บ้านนี้ใครจับน้องเทียใช่ไหมโอเคสี่คน
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราทำไอ้นี่มาเดี๋ยวให้เราลูกเราอยู่สุดท้ายเหมอเหมอ
ไอ
ออกให้เอาหน่อยออก
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
อ๋อเออออกเหรอ
ออก
น้อยออกออกออกได้จับนะ ออก
อ่ะ
อ้าวพอจุนได้จับก่อน
อ้าวฟอร์จูนได้จับก่อนนะ
เอาแหละฟอร์จูนเอาเบอร์สี่ไปก่อนเลยคนอื่นได้สบายใจ
เบอร์สี่ดีลูกเบอร์สี่ดีลูก
เบอร์หนึ่งนะลูก
อย่าเพิ่งเปิดเราเปิดพร้อมกันลูกอย่าเพิ่งเปิด
กำไว้ก่อนนะลูก
กำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
โอเคกำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
อ่า
นี่ค่ะน้องเดีย
อ่าน้องเนียจับ
กำไว้ก่อนกำไว้ก่อนอ่ะกำไว้ก่อน
กำไว้ก่อนกำไว้ก่อนอ่าเป่ายิงโชบเป่ายิงโชบ
กำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
ไปชูไป ไม่ลืม
ใครชนะ
เดินนะ
เอ้ย
จูนอย่าเพิ่งลูก
อ่านัดหยิบ
อ่ะอ่ะอ่ะมา
อ่าเหลือโดนัทหยิบแล้ว
เออโอเคเปิดพร้อมกัน
อ่านัดแกะ
เดี๋ยวเรียกเรียกเอาเปิดพร้อมกันสิ
อ่ะเปิดแกะเลยแกะเลย
เอาโชว์เลยแก่แล้วโชว์เลย
สี่
โอ้ใครได้อะไรเนี่ย
สาม
สามน้องเนียได้อะไร โอ้
ใครได้เบอร์สี่วะ นี่เบอร์สี่
โอ้โหดู
เตียงเยอะสุด
ไม่มีวิว
อันไหนไม่มีสาม
โ
แต่สองเรายังมีวิวเว้ยกูยังมีวิวข้างเว้ย
ผมเตียงเยอะนะ
ขายกันในหน้างานแล้วกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักพูลวิลล่าของเราแล้วนะคะ คือที่นี่เราจะมาพักชื่อว่า Roxy Beach Front Villa ชะอำนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ มีสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะทุกคน อันนี้เรา จองมาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ผู้ใหญ่ สิบสอง คนนะคะ ส่วนเด็กๆเนี่ยไม่เกินไม่เกินหกขวบฟรีนะคะสำหรับพูลวิลล่าพูลวิลล่าที่นี่นะคะสี่ห้องเนี่ยจะมีสองห้องที่เห็นวิวทะเลนะคะ ซึ่งพูลวิลล่าของเราเนี่ยติดกับหาดติดกับทะเลเลยนะคะ จะมีเอ่อเป็นสระว่ายน้ำข้างหน้าติดทะเล แล้วก็จะมีที่นั่งเล่น outdoor ข้างหน้าติดทะเลเห็นวิวทะเลเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ห้องนอนห้องนอนเนี่ย จะมีห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะ ทุกคนที่ว่าเห็นวิวทะเล ซึ่งห้องนอนที่วิวดีที่สุดของหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นวิวแล้วก็จะมีระเบียงเป็น ติดกระจกนะคะ อมองออกมาจากห้องนอนเนี่ยเห็นวิวเห็น อ่างเห็นสระได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ถือว่าแนะนำแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นครัวครัวเล็กๆสำหรับทำอาหารเล็กๆข้างในได้นะคะ แล้วก็จะมีครัว ใหญ่ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นครัวที่ทำอาหาร ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ รีวิวที่พักของเราก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารออทำกิจกรรมตอนเย็นอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศตอนเย็นๆอีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นยังไง
โอ้โหนะครับ วันนี้นะครับ เราได้ช่างภาพมือหนึ่งจากอยุธยามานะครับ โอ้โหดูครับ เดินถ่ายครับสี่สาว โคตรฟินนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ปกติช่างภาพคนนี้นะครับ ต้องจ้างชั่วโมงละหมื่นห้านะครับ ทริปนี้ฟรีครับผม ดูดูครับโอ้ดูวิวดูวิวดูบรรยากาศดูบรรยากาศ อืมบรรยากาศอย่างดีอะครับผม ช่างภาพครับโอ้ดูครับนั่งนะครับเสย สุดยอดครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นของที่พักเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเล่นน้ำกันเด็กๆ จริงๆเล่นตั้งแต่เย็นแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ขึ้นกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศขอบสระนะครับ บรรยากาศขอบสระนะครับ มองเข้าไปก็จะเห็นวิวบ้านแบบนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมที่ใช้นั่ง meeting กันนะครับ ที่นั่งเขาจะทำเป็นหลุมลงไปแบบนี้ ให้เราไว้นั่งสังสรรค์กันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับ เตาย่างก็อยู่ตรงนู้นนะครับอันนั้นคือครอบครัวเรากำลังย่าง ย่างเนื้อย่างหมูย่างกุ้งปลาหมึกนะครับ ให้เรา ได้กินกัน โอเค บรรยากาศอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งก็จะเป็น มุมประมาณนี้นะครับ
โอฮะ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 โอแต่บ่ถึงปลายแรงก็ล่วงก็เลย ฝนก็ตกบ่โหยบ่ถึงเลยนะขอฝ่าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลถึงบ้านบ้อนจากไปโดนโอฮะโอ
เอาลองไม่ทันใช่ไหม
โตสิโต
เอาแป้งเอาแป้งเอาแป้ง หนึ่งสองสาม สบายเลยนะ อ่ะโดดแข่งกันโดดแข่งกัน โอ้ยอ่ะน้องทามกระโดดสิ กระโดดสิ อ่ะหนึ่งสอง โอ้ย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้ก็เอ่อวันที่สองของพูลวิลล่านะคะ คือบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมานะคะ ที่พักของเราเนี่ยถือว่าส่วนตัวมากๆนะคะ เพราะว่าชายหาดหน้าชายหาดเนี่ยจะเงียบสงบมากๆค่ะ แล้วก็ทรายทรายแล้วก็น้ำทะเลก็โอเคน่าเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือมันจะแบบเป็นเนินทรายยาวๆค่ะ ไม่ไม่อันตรายแล้วก็ทรายก็ละเอียดดีด้วย แล้วก็ชายหาดสะอาดนะคะทุกคนแต่น้ำเนี่ยอาจจะมีคลื่นแรงนิดหน่อยน้ำเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะคะ น้ำทะเลแต่ทรายเนี่ยโอเคดีสำหรับเด็กสำหรับเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาบรรยากาศบรรยากาศก็สดใสนะคะ ทุกคนลมเย็นสบายเมื่อคืนเนี่ยลมก็เย็นสบายโชยๆทั้งคืนนะคะ เราตื่นมาเดี๋ยว ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปหาอะไร กินกันก่อนแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศโดยรวมของที่นี่กันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์ของพวกเราแล้วนะคะ ซึ่งเวลาเช็คเอาท์ของที่นี่ก็คือ สิบเอ็ดโมงตรงนะคะ ห้าม late เลยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่ ทานอาหารแล้วไม่มีเวลาล้างจานเราสามารถจ้างแม่บ้านที่นี่ล้างได้นะคะ เขาก็จะคิดค่าบริการบริการอยู่ ห้าร้อย บาท อันนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเช็คเอาท์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย